สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ ช่องปอนด์ บ้านยูทูปครับรายงานข่าวดีที่สุดให้กับพี่น้องอสมทั่วประเทศ และอสสของกรุงเทพมหานครได้รับทราบครับ พี่น้องอสมอสส จะได้รับเงินพิเศษคนละ สามพัน บาทครับคณะรัฐมนตรีอนุมัติ เพิ่มเติมอีกแล้ววันนี้ ยี่สิบเจ็ด กันยายน หกห้า ครับ เท้าความไปครับ ครั้งที่แล้ว คณะรัฐมนตรีอนุมัติ ให้จ่ายเงินค่าตอบแทนเสี่ยงภัยโควิด สิบเก้า จ่ายย้อนหลังให้กับพี่น้องอสม อสส สองเดือนครับ เป็นของเดือนเมษากับของเดือนพฤษภา และยังไม่ได้กำหนดวันจ่ายอยู่ขณะนี้ อันนั้นได้สองเดือนไปแล้วก็จะได้คนละ หนึ่งพัน บาทนะครับ แล้วก็วันนี้มีการประชุมคณะรัฐมนตรีอีก ยี่สิบเจ็ด กันยายน หกห้า คณะรัฐมนตรีอนุมัติเพิ่มเติมอีก โดยอนุมัติให้อสม อสส ได้รับเงินค่าตอบแทนเสี่ยงภัยโควิด สิบเก้า อีก สี่ เดือน เป็นของเดือนมิถุนายน กรกฎาคม สิงหาคม กันยายน หกห้า อีก สี่ เดือน วันนี้อนุมัติเพิ่ม สี่ เดือน เดือนละ ห้าร้อย สองพัน ก็สรุป อนุมัติครั้งก่อน กับอนุมัติครั้งนี้รวมกันแล้ว พี่น้องอสมที่ปฏิบัติงานมาตั้งแต่เดือนเมษายน จนถึงเมษายน หกห้า ครับ จนถึงสิ้นเดือนกันยายน หกห้า นี่ รวมพี่น้องอสม อสส จะได้รับเงินค่าเสี่ยงภัยเดือนละ ห้าร้อย เป็นเวลา หก เดือนเลยนะครับ ก็คือได้ตั้งแต่เมษาพฤษภา มิถุนากรกฎาสิงหากันยา หก เดือนเดือนละ ห้าร้อย ก็รวมจะได้ สามพัน บาทครับ ส่วนวันจ่ายรอติดตามหน่วยงานภาครัฐที่จะปฏิบัติตามมติครม.นี้ต่อไปและจะได้กำหนดวันจ่ายอีกต่อไป แต่วันนี้แสดงความยินดีที่สุดกับพี่น้องอสม อสส ได้รับเงินช่วยเหลือพิเศษ ค่าตอบแทนเสี่ยงผิดเสี่ยงภัยโควิด สิบเก้า ตั้งแต่เมษาถึงกันยา เดือนละ ห้าร้อยหก เดือน รวมเป็นคนละ สามพัน ครับ โดยวันนี้อนุมัติเพิ่มอีก สี่ เดือนนะครับ มิถุนาถึงกันยาครับ ขอแสดงความยินดีกับพี่น้องด้วยครับ สวัสดีครับ